Yo hello กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักเล่นเกมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ มีน้องๆทักเข้ามาถามนะในเพจ Facebook นะว่าเฮ้ยพี่ ผมมีเงินตรงนี้นะครับแนะนำผมหน่อยนะว่าเฮ้ยผมควรเอาไปอัพตรงไหนดีนะครับ ตรงนี้เลยนะครับเงินเหรียญทองเนี่ยนะ เงินตำลึงนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับนี่ <laughs> พูดแบบมีหลักการนิดนึงนะครับ โอเคคือจากประสบการณ์ของผมอะ คือไอ้เงินเนี่ย หลักๆอะมันอัพได้ไม่กี่อย่างหรอกนะครับ แต่ที่ผมแนะนำเลยก็คือ สัตว์ต่อสู้นะครับต้องอัพสัตว์ต่อสู้ให้เต็มก่อนเนาะ คือผมไม่แน่ใจว่า มันใช้เงินอัพหรือเปล่านะแต่น่าจะใช้เงินอัพแหละเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วอะผมก็เต็ม ถึงขั้นเต็มมานานแล้วนะเป็นสัตว์ต่อสู้เนี่ย แนะนำให้อัพสัตว์ต่อสู้ก่อนนะครับแต่คิดว่านะครับคาดว่า มันใช้เงินนี้อัพนะ ใช้เงินนี้อัพนะครับอัพสัตว์ต่อสู้เนี่ยจำเป็นมากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบ ฟาร์มตีบอสง่ายขึ้นนะครับ แต่ละตัวแต่ละขั้นก็จะมีแบบรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะเราสามารถแบบ ย้อนกลับไปใส่สัตว์ต่อสู้แบบ ตัวที่ขั้นต่ำกว่าหรือตัวที่เราแบบอัพผ่านมาแล้วด้วยได้นะ นี่เลยนะครับเราสามารถใส่ได้เนาะสำหรับสัตว์ต่อสู้ อย่างที่สองนะครับอย่างที่สองผมจะแนะนำและจำเป็นมากๆเลยนะครับ เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆมาอัพตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงค่านะครับให้กดเข้ามาทีหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆนะเก็บไว้อัพอันนี้นะครับ เนี่ยค่าเนี่ยเป็นเคียวเนี่ยนะครับ เคียว นี้นะครับอันนี้ คือผมแนะนำว่าไม่อย่าเพิ่งอัพก็ได้ นะครับ คือ ถ้าน้องๆซื้อตรงนี้แล้วอะ เนี่ย ซื้อเพิ่ม damage 250,000เนี่ย อันนี้ผมก็แนะนำไม่ซื้อเหมือนกันนะมันใช้เพชรซื้อ 6,000 เพชรนี่แหละ 6,000 เพชรหรือ 8,000 เพชรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คุ้มมากๆทำให้ซื้อไปเลยนะครับถ้าน้องเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วน้องจะรู้ว่า ไอ้อันเนี้ยมันแบบ ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากนะครับถ้าแลกกับเพชรที่เสียไปเนาะ โอเคอันนี้ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งอัพนะครับอย่าเพิ่งอัพ เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยผมอัพมาถึงขั้น11แล้วนะครับ damage ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับแค่ 270,000 เองนะครับเนี่ย 270,000 นะครับ 3,000 นะครับ แล้วไอเนี่ยเฉพาะอันนี้อันเดียวนะครับ เฉพาะไอ item นี้ item เดียวเนี่ย มันเพิ่ม damage 250,000แล้วนะครับ ผมถึงบอกว่าซื้ออันนี้พอนะครับ พอแล้วอย่าเพิ่งไปอัพอันนี้นะครับ เก็บมาอัพอันนี้ให้หมดเลยนะครับ เนี่ยเคียวนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้อ่ะมันไม่มี effect skill อื่นแล้วนะครับ มันแค่แบบเพิ่ม damage ให้เราถาวรแค่นั้นนะครับ มันไม่ได้มี effect skill นั่นนี่นู่นเลยนะแค่เพิ่ม damage ทื่อๆให้เรานะครับ ส่วนอันนี้มันมีประโยชน์จริงๆนะครับคือมันจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ว่าเลือดจะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเลือดจะเป็นล้านเป็น10 ล้านก็ตามแต่นะมันจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะ แต่มันจะมีโอกาสติดนะครับ มีโอกาสติดมันไม่ใช่แบบ เนี่ยเห็นปะเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้น damage ค่าแล้วนะครับ คือมันจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เลือดบอสก็จะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ สมมติบอสเลือด10 ล้านเนี่ย สมมตินะ สมมติบอสเลือด10 ล้านเนี่ยนะครับ มันอัพได้สูงสุด10%นะครับ10%เดี๋ยวไปดูก่อนเนี่ย ตอนนี้คือผมชั้น9แล้วนะครับ ชั้น9คือมันจะลดคือมันจะตีไปเลย9%นะครับ มันจะไม่คิดเลยว่าเฮ้ยเลือดคนมากน้อยแค่ไหนนะมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผมมองว่า skill นี้ค่อนข้างโกงนะครับ แต่โอกาสติดมันก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันเนาะนะตายแล้วเนี่ยแป๊บเดียวตายแล้วเดี๋ยวผมพาไปตีตัวอื่นดูดีกว่า ถ้าตี first blood ตัวแรกอะมันจะมีโอกาสติดสูงกว่า ว้าวไข่ทอง ไม่ค่อยเห็นไข่ทอง drop นะ <laughs> น้อยนักน้อยหนานะครับจะเจอไข่ทอง OP เหมือนกันนะผมว่า คือมันจะได้แบบ skill ร่างทองอะ skill ร่างทอง คือมันจะบวก damage ให้เรา3-4 หมื่นเหมือนกันนะ ต่อตัวนะครับถ้าผมตีให้ดูนะ ส่วนมากกับตัวแรกๆนะครับ มันจะติดนะครับ มันจะติด เนี่ยเห็นปะติด damage ค่าตรงนี้นะครับเนี่ย ส่วนมากตีครั้งแรกๆเนี่ยมันจะติด damage ค่าเนาะ เป็น skill ที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำให้เพื่อนอัพตรงนี้ก่อนเลยเนี่ยผมก็คิดว่าผมพลาดเหมือนกันนะ เพราะว่าคิดว่าตัวนี้มันถูกอะมันถูกกว่าเฮ้ยแป๊บเดียวเงินพอแล้วก็อัพตัวนี้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ คือพอมารู้ตัวอีกทีก็นั่นแหละครับ มันไม่คุ้มนะ ผมว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ ผมจะกลับมาอัพตัวนี้ให้หมดเลยนะ เพราะว่า skill เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการตีบอสโลกเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับไปละ